สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ กวนซูอี้เปลี่ยนมวยผมอย่างสตรีที่ออกเรือนแล้ว มาเป็นปล่อยผมลงมา และแทนที่จะปักปิ่นเงินทองไข่มุก เพียงเสียบดอกกุหลาบสีชมพูดอกหนึ่งที่เพิ่งตัดมาเท่านั้น ก่อนจูงมือมูมูไปคารวะมารดาที่ห้องโถงใหญ่ ครั้นเห็นบุตรสาวแต่งตัวเหมือนเด็กสาว จงซื่อก็ตกตะลึงอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งหมู่มู่สาวเท้ามาเบื้องหน้า แล้วตะโกนเสียงออดอ้อนว่า ท่านยาย ถึงค่อยได้สติกลับคืนมา เด็กดีรีบเข้ามาให้ยายดูเร็ว เด็กในบ้านมีน้อย แน่นอนว่าจงซื่ออดรักเอ็นดูมูมู่ไม่ได้ เพียงวันแรกก็รักปานแก้วตาดวงใจแล้ว ดังนั้นจึงทิ้งกิริยาท่าทางของบุตรสาวไว้เบื้องหลัง กวนซูอี้หลีตามองคนทั้งสองก่อนค่อยๆชงน้ำชา ท่านแม่ก็เป็นเด็กดีเช่นกันขอรับ พอข้าบอกว่าท่านยายจะตี นางก็ตื่นนอนทันที มูมู่ไม่ลืมพูดแทนมารดาบุญธรรม ยายรู้ว่านางเป็นคนอย่างไร ยามขยันจะเข้านอนดึกกว่าสุนัข แล้วตื่นก่อนไก่ขัน ยามเกียจคร้านจะนอนตลอดทั้งวัน กินดื่มล้วนอยู่บนเตียงครั้งนี้หย่าและกลับมาอยู่บ้านจึงหลุดพ้น นางจะนอนจนตะวันสายโด่งอย่างที่ยายคิดไว้จริงๆ จงซื่อชี้ไปนอกหน้าต่าง เจ้าดูสิ ถ้าหมู่มู่ไม่ไปปลุกเจ้าได้ทันเวลา ท่านปู่และท่านพ่อของเจ้าที่เลิกประชุมกลับมาแล้ว เห็นเจ้ายังนอนหลับอยู่ จะต้องถูกตีมือเป็นแน่ กวนซูอี้รีบกำมือแน่น กล่าวอย่างเขินอายว่า ท่านแม่เหตุใดถึงต้องเปิดโปงเรื่องน่าอายของข้าต่อหน้าบุตรชายของข้าด้วย แล้ววันหน้าจะให้ข้าสอนเขาอย่างไร รู้ว่าสอนไม่ได้ก็ยิ่งสมควร ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างถึงจะถูกต้อง จงซื่อเอานิ้วจิ้มหน้าผากของบุตรสาว แววตาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เห็นภาพเนี้ยหมิงหรันรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จินซื่อกลับไม่ได้สติอยู่นานที่แท้ฮูหยินที่สุขุมรอบคอบ เฉลียวฉลาดกล้าหาญ คิดไม่ถึงว่าพอกลับบ้านมารดาแล้ว จะมีท่าทางเช่นนี้ นางเกียจค้านนอนตื่นสายกะเงากระงอดกระหยิ่มยิ้มย่องเป็น แต่จะว่าไปแล้วนางก็เป็นเพียงหญิงสาวอายุ สิบแปด สิบเก้า เท่านั้น ยังมีวันเวลาที่งดงาม และรอการเบ่งบานสะพรั่งในภายภาคหน้า ราวกับดอกไม้ที่ไม่เคยเบ่งบานแล้วกลายเป็นดอกไม้แห้งเหี่ยวที่ถูกฝังลงดินจากนั้นก็ค่อยกลับมาสดใสงดงามมีชีวิตชีวาอย่างรวดเร็วจินจือทอดถอนใจกับการเปลี่ยนแปลงของฮูหยินจงซื่อจะไม่ชอบได้อย่างไรมือข้างหนึ่งอุ้มหมู่มู่มืออีกข้างโอบกอดบุตรสาวด้วยความอาลัยอาวรณ์จนไม่อยากปล่อยมือ พูดคุยได้หนึ่งเคอก็ได้ยินเสียงรายงานดังมาจากด้านนอกบอกว่านายท่านผู้เฒ่ากับนายท่านกลับมาแล้ว จงซื่อถึงได้ให้คนไปส่งอาหารกลางวันแล้วยังไม่ลืมกล่าวหยอกเย้าว่า นอนจนถึงเวลากินอาหารกลางวันสตรีทั้งเหยียนจริงเกรงว่าคงมีเพียงเจ้าคนเดียวแล้ว หมูมู่อย่าได้เลียนแบบท่านแม่ของเจ้าเด็ดขาด ช่วงนี้ท่านแม่เหนื่อยเกินไปขอรับนางต้องสวดมนต์ให้อดีตไทเฮาสวดมนต์อยู่แปดสิบเอ็ดวันนอนเพียงวันเดียวยังไม่เพียงพอต้องนอนหลายวันหน่อยขอรับมูมู่อธิบายอย่างจริงจังทำให้จงซื่อเกิดความรักใคร่เอ็นดูโอบกอดเขาแล้วเอาแต่พูดว่าแก้วตาดวงใจกวนซูอี้จับมือเล็กของเขาขึ้นมาจูบสองทีกล่าวยิ้มยิ้มว่าไม่เสียทีที่ยามปกติแม่รักเอ็นดูเจ้าวันหน้าหมู่มู่ของพวกเราจะต้องเป็นเด็กกตัญญูและมีอนาคตสดใสที่สุดในเมืองเหยียนจริงเป็นแน่ แน่นอนอยู่แล้วนายท่านผู้เฒ่าเดินเข้ามาพร้อมหัวเราะเสียงดังขณะถอดหมวกขุนนางออกก็สะบัดแขนเสื้อกล่าวว่า ครั้งนี้ข้าจะอบรมสั่งสอนเขาด้วยตนเองใครก็ห้ามสอดมือเข้ามาก้าวก่าย ข้าจะต้องใช้ชั่วชีวิตที่เหลือเลี้ยงดูสั่งสอนเขาให้เป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคแล้วสืบทอดวิชาความรู้และคำสอนของท่านขงจือที่ข้าถ่ายทอดให้ศิษย์ทั้งหมด กวนอิ่นฉีเดินตามหลังมาติดๆมีสีหน้าจนปัญญาคำพูดนี้ของบิดาไม่ใช่ว่าลอบตำหนิว่าเขาสอนให้อี้อี้เสียคนหรอกหรือก็แค่เรื่องเล็กน้อยไม่มีค่าให้เอ่ยถึงจำต้องพูดถึงตลอดเวลาด้วยหรือทุกคนในครอบครัวพูดคุยกันอย่างมีความสุขครู่หนึ่งหล่อให้อาหารขึ้นโต๊ะแล้วนั่งลงกินอาหารด้วยกัน โดยปฏิบัติตามกฎที่ว่ายามกินอย่าพูดยามนอนอย่าคุยเพราะเหตุนี้ในห้องโถงจึงเงียบมาก หลังจากกินอาหารเสร็จบ่าวไพร่รีบเก็บกวาดจนสะอาดเมื่อนายท่านผู้เฒ่าและคนอื่นๆแยกย้ายกันไปหมดแล้วกวนอิ่นฉีจึงค่อยแซงถามอย่างไม่ใส่ใจว่าคราวก่อนเจ้าถูกนางข้าหลวงกลั่นแกล้งได้ฮ่องเต้ส่งช่วยแก้ไขปัญหาให้ใช่หรือไม่ ใช่เจ้าค่ะ กวนซูอี้สูดลมหายใจทีหนึ่ง วันนี้พ่อไปย้ายชื่อของมูมู่เข้าสัมมโนครัว เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานหัวหน้าป๋ายจัดการเรียบร้อยแล้ว แม้แต่เอกสารก็มอบให้เจ้าแล้ว มีเรื่องเช่นนี้หรือไม่ มีเจ้าค่ะ ฮ่องเต้ยังทรงช่วยเจ้าแก้ปัญหาเรื่องผ่าท้องเอาเด็กออกด้วย นับว่าเจ้าได้พึ่งพาบารมีของผู้ปกครองแล้ว จะไม่ใช่ได้อย่างไรเจ้าคะ กวนซูอี้สีหน้าเรียบเฉย อำนาจเป็นของดีอย่างหนึ่ง สามารถสร้างชื่อเสียงและอิทธิพล สามารถข่มเหงคน อีกทั้งยังสามารถปกป้องชีวิตคนได้อีกด้วย หากไม่ใช่เพราะท่านพ่อกับท่านปู่มีตำแหน่งสูงส่ง มีอำนาจอยู่ในมือ การหย่าครั้งเนี้ยคงไม่ง่ายได้เช่นนี้หรอก เมื่อลองมาคิดดู หากพวกเรายังมีสถานะเหมือนยามที่เพิ่งเข้าเมืองเหยียนจริงเป็นครั้งแรก ข้าที่อยู่ในบ้านตระกูลเจ้า คงได้รับความอยุติธรรมยิ่งกว่าเดิม และคงทำได้เพียงก้ำกลืนความเจ็บช้ำ และความไม่เป็นธรรม เพื่อรักษาหน้าทุกฝ่ายไว้เท่านั้น หากล่วงเกินครอบครัวของเขา จะทำให้พวกท่านพลอยเดือดร้อนไปด้วย แม้จะเต็มไปด้วยความหยิ่งในศักดิ์ศรี ท้ายที่สุดก็ต้องถูกทำลายอยู่ดี ครั้นสัมผัสได้ถึงความเครียดแค้นในถ้อยคำของนาง ราวกับว่าความหยิ่งในศักดิ์ศรีเคยถูกทำลายมาก่อนแล้วจริงๆ กวนอิ่นฉีอดเอ่ยเตือนไม่ได้ว่า เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีทางเป็นไปได้ ใหญ่จะต้องเปลืองสมองคิดด้วยเล่า ไม่ว่าใครต่างก็รักทรัพย์สินและเงินทอง แต่ต้องหามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หากสุภาพชนคิดรวบอำนาจแล้วจะเป็นอย่างไร กวนซูอี้ตอบโดยไม่ต้องคิดว่า ท่านจื่อรู่กล่าวว่ากษัตริย์แคว้นเว่ยต้องการให้ท่านปกครองบ้านเมือง ท่านคิดจะเริ่มจากที่ใดก่อน ท่านมหาปราชญ์ขงจื้อกล่าวว่า เริ่มแรกต้องแก้ไขทุกอย่างให้สมกับฐานะและชื่อเสียง สุภาพชนมักแสดงความสงสัยต่อสิ่งที่เขาไม่รู้ หากฐานะและชื่อเสียงไม่ถูกต้อง ยามเอ่ยถึงก็จะไม่สมเหตุสมผล เมื่อคำพูดไม่สมเหตุสมผลย่อมทำการไม่สำเร็จ ดังนั้นสุภาพชนจึงสำเร็จราชการแทนและรวบอำนาจโดยชอบด้วยเหตุผล กวนอินฉีพยักหน้าอย่างพอใจ ยอดเยี่ยม นี่ยังคงเป็นถ้อยคำเตือนคนในสังคม และเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิต การทำทุกอย่างให้สมกับฐานะและชื่อเสียง ยังคงเป็นสัจธรรมที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง การแก้ไขทุกอย่างให้สมกับฐานะและชื่อเสียงให้ถูกต้อง ก็เพื่อให้สอดคล้องกับกฎระเบียบ โดยไม่ขัดต่อสัจธรรม ผู้ปกครองเป็นผู้ปกครอง ขุนนางเป็นขุนนาง บิดาเป็นบิดา บุตรเป็นบุตร แต่ละคนมีตำแหน่งของตนเอง และมีหน้าที่ของตนเอง ไม่สามารถลุแก่อำนาจได้ ฐานะและชื่อเสียงไม่ถูกต้อง ถ้อยคำก็ไม่สมเหตุสมผล ถึงแม้จะก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ อำนาจมากบารมีก็พลอยสูงขึ้น แต่สุดท้ายย่อมถูกแว้งกัดและตายไม่ดี สิ้นเสียงเขาก็จ้องบุตรสาวด้วยแววตาคมกริบ กวนซูอี้หลุบตาแล้วยิ้ม ท่านพ่อไม่จำเป็นต้องสอบถามข้าด้วยถ้อยคำของปัญญาชน อีกไม่นานข้าก็จะไปทำไร่ไถนาเป็นเพื่อนท่านยายที่เจียวโจวแล้ว วันหน้าท่านเจอหน้าข้าอีกที ถ้าไม่ใช่บัณฑิตที่ถือพู่กันขนแกะ ก็เป็นหญิงชาวนาที่ถือจอบถือเสียมแล้ว กวนอิ่นฉีมองนางอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนลูบหนวดแล้วหัวเราะ กวนซูอี้จึงค่อยถอนหายใจโล่งอก รีบขออำลา บอกว่าต้องไปเยี่ยมศิษย์พี่ใหญ่ที่อยู่ชานเมืองตะวันออก กวนฉีกวงพาหมู่มู่ไปที่ห้องหนังสือ ยามนี้กำลังฝึกคัดอักษร จมูกเปื้อนน้ำหมึกหยดหนึ่ง ท่าทางน่ารักมาก นางยืนมองอยู่ข้างหน้าต่างเนิ่นนาน แต่กลับทำใจก่อกวนปู่หลานไม่ได้ จึงทำได้เพียงเดินไปตามบนถนนตามลำพัง หมิงหลันเพิ่งกลับมากำลังยุ่งอยู่กับการติดต่อพี่สาวน้องสาวของนาง มีเพียงจินจือที่อยู่ข้างกายเจ้านาย คนทั้งสองขึ้นรถม้าแล้วเดินทางมาถึงสำนักศึกษาส่วนตัว ยังไม่ทันเข้าไปข้างในก็ได้ยินเสียงดุด่าของสตรีว่า เจ้ามันเศษสวะ บอกให้ข้าไปขอร้องจวนราชครูให้ แนะนำเจ้าเข้าเป็นขุนนาง เจ้ากลับไม่ไป เอาแต่จะดื้อดึงเข้าร่วมการสอบเคอร์จีอะไรนั่นท่าเดียว เจ้าเอาแต่อ่านหนังสือทั้งวี่ทั้งวัน จะไปมีประโยชน์อันใด คิดว่าจะสามารถหาเงินเพิ่มได้อีกหลายตำลึงอย่างนั้นหรือ ศิษย์น้องของเจ้าผู้นั้นทำร้ายเจ้าจนนักเรียนหายไปหมดแล้ว ไม่มีสินน้ำใจแล้วพวกเราจะกินอะไร ดื่มอะไร เจ้ารีบแต่งตัวออกจากบ้าน แล้วไปยืมเงินที่จวนราชครู ถึงอย่างไรก็เป็นเพราะครอบครัวของเขาทำร้ายเจ้า ไม่มีทางที่จะไม่ชดเชยให้สักนิดหรอกกระมัง ซ่งซื่อนานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน ชั่วขณะนั้นความคิดของกวนซูอี้ย้อนกลับไปในอดีต ชาติก่อนเดิมทีนางสามารถล้างมลทินเรื่องใส่ร้ายเหล่านั้นได้ แต่กลับคิดไม่ถึงว่าจู่ๆพี่สะใภ้นางนี้จะกลับคำพูด เก่าอย่างมั่นใจว่าตนเองเห็นนางกับศิษย์พี่ใหญ่พอดรักกันด้วยตาของตนเอง ครั้นถูกขับไล่ไปซางโจวนางถึงได้รู้เรื่องจากปากของเจ้าหวังซูว่า อีกฝ่ายเพียงต้องการเงินพันตำลึง จึงทรยศศิษย์พี่ใหญ่ และเนื่องจากศิษย์พี่ใหญ่ทำผิดศีลธรรม จึงถูกถอดออกจากตำแหน่ง นางจึงกลัวว่าหากยังอยู่ข้างกายเขาก็ต้องประสบกับความยากลำบากในโลกนี้ไม่ใช่มีเพียงสตรีที่กลัวจะได้แต่งกับสามีไม่ดี สามีก็กลัวเช่นกันว่าจะได้แต่งกับภรรยาที่ไม่ดี ค่าตอบแทนที่เสียไปเท่ากับจุดจบที่น่าเวทนา กวนซูอี้ผลักประตูเข้าไป ประสานมือกล่าวว่าศิษย์พี่ใหญ่ ไม่กี่วันมาเนี้ยข้าพลอยทำให้ท่านเดือดร้อนไปด้วย ในใจของศิษย์น้องยากจะสงบ จึงได้มาขอขมาท่านโดยเฉพาะ เรื่องของอาจารย์หลี่ท่านไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ถึงสองเดือนใครถูกใครผิดก็จะรู้เอง ชายหนุ่มที่สวมเสื้อกันหนาวและท่าทางมีวิชาความรู้ ถือม้วนตำราอยู่ในมือรีบคารวะกลับ ศิษย์น้องเกรงใจไปแล้ว ที่นี่เสียงดังพวกเราเข้าไปคุยกันข้างในเถิด เขาพากวนซูอี้เข้าไปคุยกันในห้อง โดยไม่แม้แต่จะเหลือบมองซ่งซื่อ แม้ซ่งซื่อเป็นจอมโวยวายในบ้าน แต่กลับเป็นคนที่ชอบรังแกผู้ที่อ่อนแอ และเกรงกลัวผู้ที่แข็งแกร่งกว่า พออยู่ต่อหน้าคุณหนูสกุลกวนที่สวมเสื้อผ้างดงามสุภาพ มีมารยาทก็ไม่กล้าเงยหน้า มีหรือจะกล้าบ่นพึมพำแม้ครึ่งคำ นางรีบวิ่งเข้าไปในครัว ต้มน้ำให้เดือดเพื่อต้มชา ในใจคาดหวังว่านางจะเจียดเงินให้สักเล็กน้อย กวนซูอี้วางหีบใส่ตำราหีบหนึ่งที่อยู่ในมือลงบนโต๊ะ กล่าวยิ้มยิ้มว่า เห็นว่าใกล้จะสอบเคอจีแล้ว ข้าจึงรวบรวมตำราหายากชุดหนึ่งมาให้ศิษย์พี่ใหญ่ หวังว่าครั้งนี้ศิษย์พี่ใหญ่จะสอบได้ระดับสูง ได้แสดงความสามารถให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ยามนี้ท่านถูกใส่ร้ายป้ายสีมากเท่าไร วันหน้าก็จะมีคนอิจฉาท่านมากเท่านั้น หวังว่าจะโชคดีอย่างที่ศิษย์น้องพูด เจ้าไม่ต้องไปสนใจซ่งซื่อ คิดเสียว่าคำพูดของนางเป็นเพียงสายลมสาดฤดูที่พัดผ่านหู เพียงได้ยินก็พอแล้ว สถานที่นี้ของข้าไม่มีสิทธิ์แล้ว ก็จะได้ศึกษาค้นคว้าวิชาความรู้อย่างเงียบสงบ เตรียมเข้าร่วมสอบเคอจี หนังสือที่ศิษย์น้องมอบให้บังเอิญเป็นสิ่งที่ข้าอยากได้อยู่พอดี ราวกับมอบถ่านไม้กลางหิมะ ช่วยให้หลุดพ้นจากความยากลำบาก หากข้าไม่รับก็ถือว่าเป็นการไม่เคารพ ศิษย์พี่เกรงใจไปแล้ว วันหน้าหากต้องการสิ่งใดขอเพียงไปหาข้าและท่านพ่อที่จวนราชครู กวนซูอี้กับเขาคุยกันอยู่ครึ่งชั่วยามกว่า หัวข้อสนทนาวนเวียนอยู่ที่การสอบเคอจีครั้งนี้ แม้นางจะจำคำถามในการสอบเคอจีในปีนั้นได้ แต่ก็ไม่มีทางบอกผู้ใดเป็นอันขาด จะสอบได้หรือไม่ก็ยังต้องพึ่งความสามารถของตนเอง ชาติก่อนศิษย์พี่สอบได้คะแนนสูงสุด ชาตินี้ไม่น่าจะแย่เกินไปนักหรอก ตอนนี้สถานการณ์ในราชสำนักเปลี่ยนแปลงไปมาก ข้อสอบอาจจะเปลี่ยนแปลง ผู้ใดจะยืนยันได้อย่างชัดเจนเล่า หลังจากออกสำนักศึกษาส่วนตัวแล้ว นางก็ได้ยินเสียงขุ่นเคืองของซ่งซื่อดังข้ามรั้วมาว่า ไม่ได้มาส่งเงินหรือ โธ่เอ๋ย ไฉนส่งมาแต่หนังสือเล่า คิดไม่ถึงว่าคุณหนูสกุลกวนจะตระหนี่ถึงขั้นนี้ ทุย จินจื้อกล่าวอย่างไม่พอใจว่าเพื่อรักษาหน้าของศิษย์พี่ใหญ่ของหูหยิน พวกเราจงใจเอาเงินซ่อนไว้ที่ก้นหีบหนังสือ ไฉนถึงโดนด่า เมื่อเปรียบเทียบกับศิษย์พี่ใหญ่ที่เปิดเผยตรงไปตรงมาของท่านแล้ว ทรงซื่อช่างสุดจะทนรับได้จริงๆเจ้าค่ะ ในโลกนี้ ส่วนใหญ่ภรรยาที่ฉลาดมีความสามารถ มักได้ครองคู่กับสามีที่โง่เขลา หรือไม่ก็สามีดีแต่ได้ครองคู่กับหญิงชั่ว ยากที่จะสมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งสองฝ่าย กวนซูอี้เห็นจนชินชาแล้ว จินจือเข้าใจว่านางพูดพาดพิงถึงฮ่องเต้ จึงไม่กล้าพูดอะไรมาก อดทนอยู่ครู่หนึ่งถึงกล่าวว่า หากศิษย์พี่ใหญ่ของฮูหยินไม่ได้เข้าสอบเคอจี วันหน้าก็สามารถเปิดสำนักศึกษาส่วนตัวได้นี่เจ้าคะ ทว่าอาจารย์หลี่เขียนบทความประณามเขา เกรงว่าเขาคงมิอาจดึงดูดศิษย์มาเรียนได้ ภายภาคหน้าก็จะใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก กวนซูอี้กล่าวเสียงเย็นชาว่า นักปราชญ์แห่งยุคมีชื่อเสียงโดดเด่นอะไรกัน เพียงขโมยชื่อเสียง เที่ยวแอบอ้างหลอกลวงผู้อื่นเท่านั้น เขาดื่มสุราเมาหัวราน้ำ พิษสุราแทรกซึมเข้าไปในตับและถุงน้ำดีแล้ว อีกไม่กี่วันก็คงเป็นกังวลถึงสุขภาพ พวกเราใหญ่จะต้องคิดเล็กคิดน้อย กับคนใกล้ตายด้วยเล่า พ่อฮูหยินพูดทำให้บ่าวนึกขึ้นมาได้ ใบหน้าของเขาเป็นสีแดงก่ำ ดวงตาเหลืองขุ่น มีสัญญาณว่าตับและถุงน้ำดีอ่อนแอลง คิดไม่ถึงว่าท่านจะเชี่ยวชาญวิชาแพทย์ด้วย จินจือเลื่อมใสยิ่ง แม้กวนซูอี้จะเชี่ยวชาญวิชาแพทย์ แต่กลับไม่สามารถดูจากอาการแล้วมั่นใจว่าอาจารย์หลี่จะต้องตาย นี่เป็นความทรงจำเมื่อชาติก่อน ชาติก่อนหลังจากนางไล่อาจารย์หลี่ออก คนผู้นี้ก็ยิ่งดื่มสุราหาความสำราญมากขึ้น ซ้ำยังเขียนบทความใส่ร้ายป้ายสีนางมากมาย สุดท้ายก็เมาตายอยู่ข้างถนน แต่กลับถูกคนบิดเบือนว่านางทำให้เขาโมโหจนตาย ทำให้นางมีชื่อเสียงด่างพร้อยเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ชาติเนี้ยเขาอยากตายหรือไม่อยากตายก็ขึ้นอยู่กับลิขิตสวรรค์ คิดได้เช่นนี้จู่ๆ กวนซูอี้ก็ตำหนิว่าเจ้าเอาแต่เรียกข้าว่าฮูหยินทุกคำ หรือเข้าใจว่าข้าจะต้องแต่งงานกับอดีตเจ้านายของเจ้า วันหน้าให้เปลี่ยนมาเรียกข้าว่าคุณหนู ไม่อย่างนั้นจะหักเงินเดือนเจ้าสามปี จินจื้อสะอึกแล้วเปลี่ยนคำพูดอย่างเชื่อฟังทันที ขณะสองนายบ่าวกลับมาจากชานเมืองตะวันออก ก็เห็นความเจริญรุ่งเรืองของเหยียนจิง อดเดินเที่ยวเล่นไม่ได้ ผู้คนเดินกันขวักไขว่ตามท้องถนน สองข้างทางเต็มไปด้วยลานรวงมากมาย ธงโบกพริ้วไปตามแรงลม เสียงร้องขายของดังอย่างต่อเนื่อง แตกต่างจากภาวะซบเซาในช่วงแรกของการสถาปนาแคว้นอยู่มากโข หลายปีมานี้เหยียนจิงกลับมาคึกคักเช่นคราแรกอีกครั้ง หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป แคว้นเว่ยจะต้องอุดมสมบูรณ์เข้มแข็งเกรียงไกรและปกครองเก้าแคว้นได้เป็นแน่ กวนซูอี้ทอดถอนใจ เอาละค่ะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ อวยพรให้ศิษย์พี่ใหญ่ของนางเอกของเราสอบได้เป็นจ่วงหยวนด้วยนะคะ แต่เมียอย่างนี้จะเลิกยังไงดีเอ่ย ทรงซื่อนะคะ นิสัยแย่มากค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ